ตอนแรกก็คิดว่าหารายได้นะครับเขาก็มีพื้นที่อยู่แล้วนะครับพื้นที่เขามันก็ที่เฮ็ดหยังได้ในการเกษตรนะครับก็เลยลองสนใจดาวเรืองต้นปีนะครับปลูกประมาณเกือบไร่แล้วก็มารอบที่สองไร่กว่าเขาปลูกหลายโพดหมื่นต้นในพื้นที่สามงานมันก็เลยเฮ็ดเป็นปัญหาคุณภาพของดอกเนี่ยจากปัญหาตรงนั้นครับก็เลยแก้ปัญหาใหม่นะครับระหว่างต้นขยับอีกครับสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรเพื่อไม่แย่งอาหารกันในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามแปลงแปลงที่หนึ่งก็เขาไถและตากแดดไว้แปลงที่สองคือแปลงอยู่สวนขนาดอันนั้นประมาณพันกว่าดอกครับเนื้อที่ประมาณเกือบหนึ่งงานนะครับนี่แปลงไงนะครับไร่กว่าอันนี้ก็ตกประมาณ หกพัน แปลงขนาดกับแปลงที่สองนี่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นครับคิดง่ายๆครับดาวเรืองหนึ่งต้นเอาคิดอย่างต่ำที่สุดนะครับคือรายได้สิบบาทถ้าเก็บดอกเล็กดอกน้อยน้ำก็ประมาณเกือบแสนนะครับหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะดูกับดอกไม้เบื้องการเจริญเติบโตของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆคือคนนะครับเริ่มจากตัวน้อยเป็นผู้ใหญ่จนให้ผลผลิตเนี่ยมันจะมีความสุข
ครูแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผม ครูสุนทรบุญเยี่ยมครับครับเจ้าของสวนดาวเรืองนะครับลุงรัตน์นะครับตั้งอยู่หมู่สามตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับ
ที่มาของการมาปลูกดาวเรืองครับครู
ตอนแรกก็คิดว่าหารายได้นะครับว่าเขาก็มีพื้นที่อยู่แล้วนะครับพื้นที่เขามันก็ที่เฮ็ดหยังได้ในการเกษตรนะครับก็เลยลองสนใจดาวเรืองนะครับแล้วก็มีคนแนะนำนะครับเจ้าของเขาแนะนำเมล็ดพันธุ์มานะครับก็เลยเขามาแนะนำการปลูกก็เลยสนใจก็เลยปลูกนะครับปีที่แล้วนะครับต้นปีนะครับปลูกประมาณเกือบไร่แล้วก็มารอบที่สองไปที่สองนี่ก็เลยปลูกไร่กว่าเริ่มต้นเรียนรู้นะครับกับจาก YouTube แล้วก็สองศึกษาจากเอกสารตำราเกี่ยวกับสายพันธุ์ต่างๆการบำรุงรักษานะครับเกี่ยวกับดาวดาวเรืองในในในจุดนี้ครับ
หลังจากศึกษาแล้วได้ไปเอามาปรับใช้จั่งใดครับ
โอ้นี่ได้ได้หลายเลยครับเพราะว่าเริ่มตั้งแต่จากขั้นตอนแรกกับการเตรียมดินนะครับการเตรียมดินมาแล้วครับแล้วก็การร่องพื้นปูนขาวปุ๋ยคอกจนมาถึงการปลูกการยกร่อง
ปลูกที่แรกเจอปัญหาบ่ครับ
เจอเจอครับปัญหาก็คือหนึ่งปัญหาในเรื่องผลผลิตคุณภาพของดอกดอกใหญ่ได้นิดเดียวที่เหลือก็เป็นดอกน้อยมันหลายเพราะว่าปัญหาก็คือเขาปลูกระยะวางต้นเนี่ยที่เกินไปนะครับขนาดยี่สิบเซนพื้นที่จำกัดนะครับเขาปลูกหลายโพดนะครับหมื่นต้นในพื้นที่สามงานมันก็เลยเห็นเป็นปัญหาคุณภาพของดอกเนี่ยน้อยลงนะครับจากปัญหาตรงนั้นครับก็เลยแก้ปัญหาใหม่นะครับระหว่างต้นนะครับก็เลยขยับอีกครับสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรเพื่อไม่แย่งอาหารกันนะครับผลที่ได้ก็คือนะครับลำต้นอวบนะครับแล้วก็สูงแล้วก็ช่อดอกก็ใหญ่ขึ้นนะครับนี่คือห้องแก้ปัญหาจากแปลงที่แล้วนะครับในเรื่องจำนวนต้นคุณภาพของของดอกของต้นนะครับ
ครูครับในสวนมีการปลูกดาวเรืองประมาณจักแปลงครับ
ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามแปลงนะครับแปลงที่หนึ่งก็คือเขาปลูกต้นปีเขาไถ และตากแดดไว้แต่ว่าแปลงที่สองคือแปลงอยู่สวนขนาดเลื่อนผักที่คัดดอกอยู่นะครับอันนั้นประมาณพันกว่าดอกครับเนื้อที่ประมาณเกือบหนึ่งงานนะครับนี่แปลงใหญ่นะครับไร่กว่าอันนี้ก็ตกประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน ต้นนะครับในในแปลงใหญ่ตัวนี้แปลงขนาดกับแปลงที่สองนี่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นครับ
รูปแบบการขายของสวนเฮาเฮาไปขายไสครับ
การตลาดนี้เขาได้คุยกันกับผู้สัญญากันก็คือลูกสวนกันนะครับเขาเป็นลูกสวนค่าพอจะมารับจากเขายังเขาบอกว่าเออมื้อนี้นะครับจะส่งปากคลองตลาดปุ๊บเขาก็ต้องเตรียมแรงงานมาตัดแล้วตัดตอนเช้าตัดแล้วก็คัดคัดแล้วก็แพ็คแพ็คแล้วไปส่งพอคุยกันว่าเขาจะไปส่งอยู่เมืองพ้นนะส่งปากคลองตลาดนะทั้งหมดเขาจะรับผิดชอบในการขนส่งนะครับเขาเสียค่าขนส่งก็ร้อยละสี่นะครับเขามีปัญหาบ่ต้องมีปัญหาอย่างครับแพ็คแพ็คแพ็คคัดขนาดจัมโบ้ดอกใหญ่ดอกกลางช่วงนี้มีแต่ดอกใหญ่กับจัมโบ้เพราะเขาเป็นมีดแรกดอกที่ใหญ่หลาย
ครูครับการลงดาวเรืองต่อรอบเนี่ยสร้างรายได้ประมาณจักบาท
คิดยังไงครับดาวเรืองหนึ่งต้นเอาคิดอย่างต่ำที่สุดนะครับคือรายได้สิบบาทแปลงนี้ หกพัน ต้นต้นละสิบบาทก็ หกหมื่น บาทขั้นต้นนะครับถ้าเก็บดอกเล็กดอกน้อยน้ำก็ประมาณเกือบแสนนะครับ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับถัวเฉลี่ยที่ดอกดอกไงคุณภาพได้นะครับก็ดูการดูแลรักษากับการฉีดฮอร์โมนแล้วก็ให้อาหารเสริมคือแคลเซียมโบรอนแล้วก็ให้ปุ๋ยทางน้ำครับนี่คือการบำรุงรักษาเพื่อให้ในดอกมีคุณภาพนะครับ
ข้อดีของการเป็นครูกับการปลูกดอกดาวเรืองครับ
พอดีคืออยู่ใกล้บ้านแล้วก็เราใส่เวลาให้หลังจากเลิกงานหรือก่อนทำงานนะครับเราก็ใส่เวลาตัวนี้มามามาดูแลสวนนะครับเลิกงานแล้วก็มาดูแล วันหยุดเราก็มาดูแลได้อีกนะครับเบิ่งอยู่รวมกับแรงงานกับคนงานเราถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับเป็นอาชีพเสริมของงานรับราชการนะครับเราบ่ได้ทิ้งหน้าที่มาเฮ็ดโดยตรงเราหาเวลาว่างนะครับมาเฮ็ดอาชีพเสริมครับตอนพักเที่ยงนะมาเบิ่งแล้วก็ตอนเลิกงานนะครับวันหยุดนะครับอยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ยมาก็มาเบิ่งนะพอดีมันช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ work from home แล้วก็สอนออนไลน์หลังจากเขาสอนออนไลน์เสร็จมันก็มีเวลาถ้าบ่มีการประชุมอบรมสัมมนาก็นะครับก็มาอยู่กับแปลงมาเบิ่งแปลงเนี่ยแหละเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ให้ผลผลิตมันก็ต้องให้ดูแลเต็มที่นะครับโดยเฉพาะโรคศัตรูพืชต่างๆเนี่ยก็ต้องต้องให้นะครับสำคัญนะครับช่วงนี้พอดีนอกจากเขามีอาชีพเสริมแล้วนะครับการอยู่กับสวนนี่เพียงให้หนึ่งออกกำลังกายทางอ้อมนี่ตั้งแต่นะครับขุดดินพูดถึงกับแรงงานนะครับพรวนดินซอยกันนะครับยกร่องยกร่องซอยกันนะครับแล้วขึงเชือกนะครับแล้วก็ย่างเลาะสวนนะครับหนึ่งไร่ในย่างกลับไปก็มานะก็คือออกกำลังกายแล้วสองเป็นการคลายเครียดเบิ่งกับดอกนะอยู่กับดอกไม้เบิ่งการเจริญเติบโตของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆจากน้อยจนใหญ่คือนะคือคือคนนะครับเริ่มจากตัวน้อยเป็นผู้ใหญ่จนให้ผลผลิตเนี่ยมันจะมีความสุข นะดูผลผลิตนะครับดูความเจริญเติบโตการเปลี่ยนแปลงของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย นะถือว่าเป็นการคลายเครียดนะครับมีความสุขอยู่ที่อยู่กับสวนครับ
ช่องทางการติดต่อสวนครับ
มีมีเพจอยู่ครับเพจดอกดาวเรืองจำหน่ายปลีกและส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก สอง สี่ ศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สาม เก้านะครับ